สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามานำเสนอโครงงานเรื่องศึกษาการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแผ่นดูดซับน้ำมันจากวัสดุธรรมชาติ คณะผู้จัดทำดิฉันนางสาวยศดาสวนแก้ว และนางสาวนิชาการนิหันรังสี โดยมีครูที่ปรึกษาชื่อคุณครูคนึงนิชชัยมณี จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูลค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ จากกรณีวิกฤตการณ์น้ำมันรั่วกลางทะเลที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและสังคมเป็นอย่างมาก ทั้งทางด้านวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ ด้านเศรษฐกิจ และด้านระบบนิเวศเช่นเดียวกันกับภาคครัวเรือนที่มีการใช้น้ำมันในการประกอบอาหาร ทางคณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในด้านนี้ และตัดสินใจศึกษาวัสดุจากธรรมชาติ ที่สามารถนำมาผลิตเป็นแผ่นซับน้ำมันได้ โดยทางผู้จัดทำได้เลือกใช้ผักตบชวา กาบมะพร้าว และกาบกล้วยมาเป็นวัสดุในการศึกษาครั้งนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแผ่นดูดซับน้ำมันจากวัสดุธรรมชาติ สมมุติฐาน แผ่นดูดซับน้ำมันที่ทำมาจากกาบมะพร้าว มีประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันได้ดีกว่าวัสดุธรรมชาติชนิดอื่น ๆ ตัวแปรต้น วัสดุธรรมชาติ ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมัน ตัวแปรควบคุม ปริมาณของวัสดุธรรมชาติที่ใช้ในการทำ น้ำ แป้งมัน ระยะเวลา อุณหภูมิ แม่พิมพ์ พื้นที่ผิวของแผ่นดูดซับน้ำมัน และผิวสัมผัสค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้แผ่นดูดซับน้ำมันที่มีขนาดเล็ก สอง ได้แผ่นดูดซับน้ำมันขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพและใช้งานได้จริง สาม ผู้ใช้สามารถทำความสะอาดน้ำมันได้สะดวกขึ้น สี่ มีส่วนมีส่วนผสมจากวัสดุธรรมชาติ ห้า ไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ผักตบชวา กาบมะพร้าว กาบกล้วย แป้งมัน น้ำกลั่น น้ำมันพืช กระบอกตวง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร บีกเกอร์ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร บีกเกอร์ขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร แท่งแก้วคนสาร มีด เครื่องปั่น แม่พิมพ์ กระดาษทราย เครื่องชั่งสี่ตำแหน่ง เครื่องฮอตเพรส ปากกา และไม้บรรทัดค่ะ
วิธีการดำเนินการทดลองนะคะ ขั้นตอนการทดลองที่หนึ่ง เตรียมผักตบชวา กาบมะพร้าว และก็กาบกล้วยค่ะ ขั้นตอนแรก นำผักตบชวา กาบมะพร้าว และกาบกล้วยทั้งหมดมาตากแดดให้แห้ง สอง ใช้มีดหั่นส่วนของก้านผักตบชวา กาบมะพร้าว และกาบกล้วยด้วยมีดให้เป็นชิ้นเล็กๆ นำก้านผักตบชวาที่หั่นแล้วมาปั่นด้วยเครื่องปั่นให้ละเอียด เปลี่ยนเป็นกาบมะพร้าวและกาบกล้วยตามลำดับค่ะ การทดลองที่สองนะคะ การเตรียมกาวแป้งเปียก หนึ่ง ชั่งแป้งมันปริมาณ ห้าสิบ กรัมด้วยเครื่องชั่งสี่ตำแหน่ง สอง ตวงน้ำกลั่นปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ด้วยกระบอกตวง หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สาม ผสมแป้งมันและน้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร โดยใช้แท่งแก้วคนสารคนให้เข้ากัน สี่ เมื่อผสมเป็นเนื้อเดียวกัน นำไปให้ความร้อนด้วยเครื่องฮอตเพลส จนกาวแป้งเปียกมีความเหนียวและจับตัวกันเป็นก้อน ห้า แบ่งกาวแป้งเปียกออกเป็นสามส่วนในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน เพื่อนำไปใช้ในการขึ้นรูปแผ่นดูดซับค่ะ การทดลองขั้นตอนที่ สาม การขึ้นรูปแผ่นดูดซับน้ำมัน หนึ่ง นำกาวแป้งเปียกที่แบ่งไว้ทั้งสามส่วนผสมกับผักตบชวา กาบมะพร้าว และก็กาบกล้วยที่เตรียมไว้อย่างละ สามสิบ กรัม สอง หลังจากที่ผสมกาวแป้งเปียกและวัสดุทั้งสามชนิดแล้วจึงนำไปขึ้นรูปโดยใส่ในแม่พิมพ์ทรงกระบอก แบนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามจุดห้า นิ้ว และความสูง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร สาม นำแผ่นดูดซับน้ำมันที่ขึ้นรูปเป็นที่เรียบร้อยไปตากแดดเป็นเวลา สาม ชั่วโมง สี่ แกะแผ่นดูดซับน้ำมันออกจากแม่พิมพ์แล้วจึงขัดด้วยแผ่นกระดาษทรายที่ให้เรียบร้อย ห้า ทำการทดลองขั้นตอนที่ หนึ่งถึงสาม ซ้ำอีกจำนวน สอง รอบเพื่อนำไปเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันค่ะ การทดลองขั้นตอนที่ สี่ การศึกษาการคงสภาพเดิมของแผ่นดูดซับน้ำมัน หนึ่ง ทำการสังเกตการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือยังคงรูปเดิมของ อยู่การคงรูปเดิมอยู่ของแผ่นดูดซับน้ำมันโดยใช้ระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ สอง เมื่อครบ หนึ่ง สัปดาห์ให้นำปากกามาวาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เส้น โดยใช้ไม้บรรทัดในการวัดเพื่อช่วยในการวาดเส้น และเพื่อแบ่งแผ่นดูดซับเป็น สี่ ส่วนเท่าๆกัน สาม วัดความสูงของมุมที่เกิดขึ้นบริเวณเส้นรอบวงทั้ง สี่ มุม และหาความสูงที่เปลี่ยนไป สี่ บันทึกผลการทดลองค่ะ การทดลองขั้นตอนที่ ห้า การศึกษาประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันของวัสดุธรรมชาติแต่ละชนิด หนึ่ง ตวงน้ำมันพืช สิบ มิลลิลิตร โดยใช้กระบอกตวงลงในแม่พิมพ์ สอง นำแผ่นดูดซับน้ำมันจากผักตบชวาลงในน้ำมันเป็นเวลา หนึ่ง นาที และวัดคุณภาพในการดูดซับน้ำมัน จากนั้นเปลี่ยนเป็นแผ่นดูดซับน้ำมันจากกาบมะพร้าวและกาบกล้วยตามลำดับ ทำซ้ำอีกสองครั้ง สาม ทำการทดลองที่ หนึ่งถึงสอง ซ้ำ แต่เปลี่ยนระยะเวลาเป็น สาม นาที บันทึกผลการทดลองค่ะ
ผลการศึกษาค้นคว้าได้ตามตารางดังนี้ค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองที่ หนึ่ง เปรียบเทียบผลการศึกษาการคงสภาพเดิมของแผ่นดูดซับน้ำมันแต่ละชนิดในระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์ ตารางบันทึกผลการที่ สอง เปรียบเทียบผลการศึกษาประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันของวัสดุธรรมชาติแต่ละชนิดในระยะเวลา หนึ่ง นาที ตารางบันทึกผลการทดลองที่ สาม เปรียบเทียบผลการศึกษาประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันของวัสดุธรรมชาติแต่ละชนิดในระยะเวลา สาม นาทีค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ กาบกล้วยจะมีความสูงอยู่ที่เปลี่ยนไปเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร แสดงว่าแผ่นดูดซับน้ำมันที่มาจากกาบกล้วยสามารถคงสภาพเดิมได้ดีที่สุด กาบมะพร้าวมีความสูงที่เปลี่ยนไปมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เซนติเมตร สูงสุดท้ายคือผักตบชวาความสูงที่เปลี่ยนไปมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามสองห้า เซนติเมตร แสดงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด สามารถคงสภาพเดิมได้น้อยที่สุด ยิ่งความสูงมีการเปลี่ยนแปลงน้อย จะหมายความว่าแผ่นดูดซับน้ำมันจากวัสดุธรรมชาติชนิดนั้นมีการหดตัว การงอตัว และการเปลี่ยนแปลงไปจากรูปลักษณ์เดิมน้อยค่ะ หากความสูงมีการเปลี่ยนแปลงมาก จะหมายความว่าแผ่นดูดซับน้ำมันจากวัสดุธรรมชาติชนิดนั้นมีการหดตัว การงอตัว การเปลี่ยนแปลงไปจากรูปเดิม มากค่ะ วัสดุจากธรรมชาติสามารถดูดซับน้ำมันได้อยู่ในระดับดีมากคือกาบมะพร้าว ซึ่งอยู่ในช่วงร้อยละ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย รองลงมาคือกาบกล้วยที่สามารถดูดซับน้ำมันได้ในระดับพอใช้ ซึ่งอยู่ในช่วงร้อยละ หกสิบ ถึง แปดสิบ และลำดับสุดท้ายคือผักตบชวาสามารถดูดซับน้ำมันได้ในระดับน้อย ซึ่งอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง หกสิบ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเขาพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ